ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องเกดได้ยินว่าฝัน ดีฝันเด็ดบ่ติ
คือบ่แนะนำตัวนะ
ยังบ่ฝันจ้ะแต่ว่าได้เลขธูป
ติ เอาแนะนำตัวซะก่อนก่อนอื่น
สวัสดีค่ะน้องเกตุพารวยค่ะฝากช่องด้วยค่ะ
ค่ะน้อง
เว้าแรงกว่านี้บ่ได้บ่ได้ยิน
ไม่ได้ยินเลยครับ
จะแซวน้องหลายเขาเคินเขานั่งไห้ดิ น้องไม่น้องไม่เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาน้องฝันว่าพญานาคป่ะ
แม่นจ้ะพญานาคมาบอกเลข169จ้ะ มันออก66กลับหัวกันจ้ะ
แต่ต้องเกตน้องเกตไปกลับมันบ่
แม่นจ้ะหนูไปกลับเพิ่น
กลับฝันว่าพ่อมา
พ่อมาหาอยู่บ้าน
บอก ขอเสียงแห้งๆอีกจักหน่อยนะเด้อ
พ่อมาหาอยู่บ้านจ้ะบ้านเลขที่199หนูก็เลยกลับไปซื้อ6699จ้ะก็เลยออก66หนูไปบ้านเจ๊ตังหนูไปฝัน
ค่ะ
ว่าเห็นพญานาคมาบอก แล้วหนูบ่รู้พร้อมว่าเรือนเรามีพญานาคเพิ่นบูชาพญานาคมาไว้
ค่ะ
บ่ได้บอกเพิ่นว่าไปนอนอยู่นั่นแล้วบัดนี้ก็เลย กลับมาจาก เที่ยวแล้วจ้ะ ได้ฝันว่ามีพญานาคมาบอก169องค์สีดำกับสีเขียว
ค่ะ
บัดนี้ตื่นเช้ามาหนูเลยถามว่าอยู่นี่มีพญานาคบ่เพิ่นเลยว่ามี หนูเลยว่ามีองค์สีดำกับสีเขียวบ่ เพิ่นเลยถามหนูว่าคือรู้หนูฝันเมื่อคืน
อืม
เลยว่ามีองค์สีเขียวกับสีดำ
ค่ะ อันนี้ก็ น้องเกด ก็เลยแปลงตัวเลขเนาะแต่ว่าที่นำเสนอ FC เพิ่นบ่ได้แปลงให้ FC
แม่นค่ะบ่ได้
แต่มีแต่เว้า
มีแต่เว้าแม่น
บ่ได้เขียน แต่เจ้าโตเพิ่นได้โชค
หนูไปขอว่าให้หนูถูกเลขหนูก็เลยถูก
อืม
บ่เคยซื้อหลายบ่
หนูเคยซื้อหลาย แล้วมื้อวานหนูไปหนูก็เลยไปจุดธูปขอ ได้ตัวเลขมาจ้ะ
วันนี้ตอนไปตำหนักอาจารย์น็อตไปเห็นองค์ปุ๊บ
องค์ที่ฝันจ้ะ
องค์ที่ฝันเห็นเลย
แม่นจ้ะแล้วหนูน้ำตาไหลหนูย่างผ่านซื่อๆ
ย่างผ่านกับน้ำตาไหลเลย
อืม
แม่นจ้ะหนูเลยเข้าไปเบิ่ง แล้วบัดนี้เพิ่นนั่นไปก่อนหนูหนูย้านหนูหลงทางหนูบ่เคยไปหนูนึกว่ามันใหญ่ไหมจ้ะ
ค่ะ
หนูก็เลยฟ้าวนำไปหนูว่าหนูสิกลับมาไหว้
อืม
แล้วบัดนี้หนูก็เลยขอพรขอว่า ให้ช่องหนูน่ะผ่านโฆษณา
อืม
เพราะยาม
มันติดแม่นบ่
แม่นจ้ะหนูถามเพราะยามมื้อเช้ามามันผ่านหนูขอพรนะ
อืม
เอ่อ
แล้วบัดนี้หนูไปจุดธูปบ้านเจ๊ตังจ้ะ
เพราะ
ได้ตัวเลขมา
อืมเลขที่ได้นี่คือเลขธูป
แม่นจ้ะเนี่ย
บ่แม่นเลขฝัน
ฝันต่องวดอันเด้คือบ่ฝาก
อ่า
FC นำแน่
ต่องวดฝันวันที่1ก่อนเลขจะออก ฝันว่าเลขออก13ตัวเดียวจ้ะล่าง เลยตื่นว่าสิมาซื้อมันบ่ทันแล้ว
มันออกแล้ว
มันออกแล้ว
มันก็เลยให้ต่อไว้บ่
แม่นจ้ะแล้วหนูเลยไปจุดธูป
ลางพร้อม
บ่รู้จ้ะมันออกก่อนหมู่แม่จ้ะหนูน่าว่าลาง
เป็นคนบอกบ่หรือว่าเป็นมีเสียงหรือจังได
บ่จ้ะเป็นกองสลากเลยจ้ะ
อ๋อประกาศเพิ่นประกาศออกมาเลย
เลขออก13จับโทรศัพท์ว่าสิมาซื้อมันซื้อบ่ได้แล้ว
มันหมดเวลา
แม่นจ้ะมันเลยบ่ออก หนูคิดว่ามันจะออกงวดนี้ แล้วหนูก็เลยไปจุดธูปหมู่บ้านหนูได้931จ้ะ
เอา
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเลยนะครับ
ได้931
อะไร
จะบังเอิญขนาดนั้นเนาะ
แต่ก็ไปขอพรปู่อยู่ตำหนักใหญ่เพิ่นไว้นำแม่นบ่ปู่ดำแม่นบ่
แม่นจ้ะ ขอให้ส่องผ่าน
กับปรับสถานที่ดี
ผ่าน
ตื่นเช้าขึ้นมา
ตื่นเช้ามาผ่าน
ค่ะ
รวดเร็วทันใจ
สม
ขอปุ๊บได้ปั๊บ
รอบแรกหนูไปขอให้หนูถูกเลขหนูก็ถูกหนูบ่เคยถูกหลาย
คุณเจียถือกันแค่ซื้อจักบาท
5 บาท10 บาท
งวดวันที่ผ่านมาได้เท่าใด
ได้50 บาทจ้ะ
เออ
อันนี้ก็
ขดึบขึ้นเรื่อย
วันนี้ก็ขดึบขึ้น
ขอ
แต่งวดนี้น้องเกดมักตัวใดเป็นพิเศษ
มัก13เลยเพราะว่า
ฝันตอง
ฝันตองหมด
มาจุดธูปตรงกันอีก
แต่น้องเกดนี่ได้ยินว่าถูกทุกงวดเลยแม่นบ่
ถูกอย่างเพราะว่าพ่อมาบอก
ส่วนมากที่เป็นเลขถือทุกงวดนี่สิเป็นพ่อ
แม่นจ้ะ
มานี้งวดนี้พ่อมาไป
มาแล้วจ้ะพาไปกินข้าวอยู่หน้าซื้อ
พ่อเสียชีวิตแล้วบ่
เสียเราจ้ะแต่เราเสียเรา
โอ้ ผมก็งงพ่อมาบอกโอ้
สิมาบอกตลอด
ว่าแม่ว่าท่าน
บอก ตัวเดียว
เสียว่าสิขอสัมภาษณ์พ่อ
บ่รู้ว่าสิกล้าไปอยู่บ่
พ่อที่เสียแล้ว
โดนแล้วอะ
2 ปีแล้วนะ
2 ปี
โอ้
แล้วเราก็มาบอกหนูตลอดแต่ว่าหนูบ่ค่อยมักซื้อเลข
อืม
ซื้อเดือนละ5 บาท10 บาท
เด็กหน่อยอยู่คือว่า
แล้วหนูก็บอกแม่ซื้อตลอด
สามโต
บอกแม่ซื้อตลอดก็ซื้อน้ำตลอด
มีแต่แม่ถือ
แม่นจ้ะห่วงแล้วห่วงแล้วอยากหนูมีเงินใส่แล้วก็มาบอก
เอาสามตัวได้
งวดนั้นก็มาบอก
งวด12ก็บอกตัวเดียวบ่
แม่จ้ะ12หนูก็ไปซื้อ12ตัวเดียวบ่กลับพร้อม
อักถืออยู่ผู้เดียว
ถือผู้เดียว
เอาข่อยได้ด่าอยู่ตัว
เฮาไปนอนเฝ้าอยู่แต่แท้ก็บ่บอกเฮาแม่12ก็ได้ ไปนอนนี่ตั้งบักหลายคืน
ว่าแม่นเพิ่นฝันนั่นคือฝันตอนจักโมงเกียรติ
ช่วงใกล้เลข
เพิ่นนอนแต่เมื่อเลขออกนั่นแหม
ได้เลข
รับเพื่อรับหาหน้าที่อะเพิ่งเฮ็ดงาน ของมาบอกให้ไปซื้อเลข หนูก็เลยไปซื้อ
เกือบบ่ทัน
แม่น
แต่ว่าบางหนึงเพิ่นว่า13บัดนี้มันบ่ออกเพิ่นก็เลยให้ตามนั่นล่ะ
อ๋อแต่ว่าก็เป็นเลขบ่งาม
สามร่องเบิง31มันตรงกับเลขปูจันทร์
พ่อบอกตัวใดก็พ่องวดนี้
พ่อยังบ่บอก
ยังบ่บอก
ต่อ
โอ้รอติดตามได้อพี่น้อง
เมื่อวันที่16
มื้อวันที่16เพิ่นเคยบอกกลางเว้นมันบ่
บอกอย่างนึกเพื่อรับหาประมาณ
เออต้องไปรับเด้อบัดนี้
คือต้องพูดออกหน้าเพิ่นว่ะ
โอ้ย
คือปูดอกหน้าเพิ่น
เอาไอ้จริง ๆ นะปูดงนาเพิ่นวันที่1กับวันที่16ต้องไปนอน
ต้องไปนอน ปูดวงหน้าเพื่อนเพราะว่าน้องเกียรติอยู่บ้านเดียวกับปูดวงหน้าเพื่อน
โอ้
แม่
และนี่เส้นคือกัน
เลยมีเส้นด้วยกัน พอดเมื่อเลขออกนี่หมู่ไว้เฮ็ดงานเลย ไปนอนเดี๋ยวนี้ ตื่นขึ้นมาบอกเลขถือเลข
ได้13มามือเลขที่ออกมือไปนอน
นั่น
โอ้ได้13
เป็นงวดที่แล้ว
ก็เลยสิน้ำงวดนี้
แม่นจ้ะได้จุดธูปได้พอดีค่ะ
จุดทูบก็ได้อีก
ค่ะ
ทำ
เป็นเลขตามเนาะ
ใส่ได้เขียนไปเลขน้องเกด
มาไม่น้องเกด
น้องเกียรติสายปูดงหน้าเพื่อนอยู่บ้านเดียวกัน
สาย พญานาคลูกหลานพญานาค
ลูกหลานพญานาคนะครับ บอกตัวใดออกตัวนั้นงวดนี้
แต่ว่า
เอาตัวนี้ไปก่อนนะครับ
ขยายออกได้มันบ่
เดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออก
มันบ่
เลขทูบกับฟัน
ฟันน่ะ
มองไม่เห็นเลยครับทีนี้เดี๋ยวรอคัดลอกนะครับผม
รอแป๊บ
16โอ้ย63อายุข่อย
นั่น
113
เข้ากันนะ
ไม่รอด
13นะครับผม
เตะใจเตะใจเบิกทรัพย์เลยที่บ้านนี่
อายุพอดีได้นี่6336
ห้องไว้
บ่แม่น63ปีเด้พี่น้องเอ้ย
ปล่อยว่าสิ
36อย่าตกใจนั่นเสียงเปลี่ยนแต่คันเว้าเรื่องอายุ
แคปหน้าจอนะครับ แคปหน้า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของน้องเกดนะครับเนาะครับเป็นทางช่องก็มีโอกาสเพิ่งได้มาถ่ายทำเป็นครั้งแรกนะครับผมครับพ่อน้องที่เสียนะครับ ผมจะกลับมาบอกเลขนะครับ ผมเป็นประจำเลยนะครับเนาะครับยังไงก็แสดงความเสียใจกับน้องเกดด้วยนะครับ ผมตัวเลขที่น้องชอบก็คือ 13นะครับผม13เนาะแล้วก็913นี่เป็นเลขทูบนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับ ผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ผมน้องเกดนะครับ คือวิญญาณของพ่อกลับมาบอกเลขนะครับ ผมครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ